TawanReview สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ วันนี้จะมาแนะนำทริค ในการถือรีโมทคอนโทรลนะครับ วิธีการถือรีโมทคอนโทรลนะครับที่ปลอดภัยที่สุดของเรานะครับ เราก็จะใช้ นิ้วโป้งคล่อมตัวคันเร่งนี่เลยนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราไม่คล่อมคันเร่งเนี่ยเราเดินไปสอดไว้ข้างใต้เนี่ยแล้วเกิดพลาดไปโดนแบบนี้ นะครับ มันจะทำให้ใบพัดหมุนได้ สมมุติถ้าเกิดเราตัดโฮนะครับ มันก็ปลอดภัย แต่ถ้าเกิดเดินเดินไปแล้วมือไปโดนปุ่มโฮออก แล้วไปอะไรเงี้ย มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ มันก็จะบินไปจากมือ ดังนั้นนะครับ วิธีการถือที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ เราจะใช้นิ้วโป้งคล่อมลงไปตรงนี้เลย ดัน เดินไปนะครับ ไม่ว่าจะยังไงเนี่ย มันไม่มีทางทำให้ตัวใบพัดหมุนได้นะครับ บางครั้งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเผลอถือแบบนี้นะครับ วางไว้ที่ตรงนี้ แล้วเราก็คิดว่าปลอดภัย พอเราเดินไปเนี่ย สมมติมันกระเด้งมาโดนตรงท้อง นะครับ มันจะไปเกี่ยวไอ้ตัวคันเร่ง มันเลยทำให้หมุนตรงนี้ได้นะครับ ตรงเนี้ย เป็นวิธีถือที่ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็แนะนำให้ถือแบบนี้นะครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆ อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ